ครับผม
ส่งเรือบักตวงนะ
รอบนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศครับ ระหว่าง เจ้าพ่อแสนลือ กับเจ้าแม่บุญศรีนะครับ เรือดอนตาลนะครับ บ้านนาห้วยกอกนะครับ ครับผม ตอนนี้เรือสองลำนะครับ ให้กรุณาออกมาจับทุ่นนะครับ ขันลงขันเรือเรียบร้อยนะครับ ครับ จับทุ่นได้แล้วครับ จับทุ่นครับผม เจ้าพ่อแสนลือ สองลำฟังกติกานะครับ ถ้าหัวเรือสองลำไม่เท่ากัน เราจะไม่ปล่อยนะครับ กรรมการเราจะไม่ปล่อย ห้ามเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับ ให้เป็นนักกีฬานะครับ เจ้าพ่อแสนลือดึงขึ้น ดึงขึ้น เจ้าแม่บุญศรีนะครับ ปล่อยลงนิดนึงครับ ปล่อยลงนิดนึง เจ้าพ่อแสนลือไหลลงมาครับ ไหลลงมา ครับ ฟังสัญญาณจากกรรมการเท่านั้นนะครับ ถ้าหัวเรือไม่เท่ากันเราจะไม่ปล่อย ครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ ใครได้ที่หนึ่งนะครับ จะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานนะครับ ครับ หัวเรือสองลำเท่ากันแล้ว พร้อม ระวัง ไป ครับ แสนลือนำไปครับ แสนลือนำไป เจ้าแม่บุญศรี เจ้าแม่บุญศรีบี้ไปติดๆ แสนลือนำไปครับ เข้าหลักชัยไปแล้วนะครับ